สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกๆท่านนะคะ พี่ๆค่ะวันนี้ก็กลับมาพบกับช่องบารมีพระเครื่อง EP ที่ 173 นะคะพี่ๆวันนี้นะคะ น้องมีพระเครื่องพระบ้านมากมายหลากหลายรายการนะคะพี่ๆมาแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะพี่ๆค่ะราคาเปิดอยู่ที่ 200 บาททุกรายการนะคะ ก็มีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยนะคะพี่ๆค่ะราคาเปิดอยู่ที่ 200 บาททุกรายการ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มค่าจัดส่งสำหรับปลายทาง 50 บาท ยอดโอนจัดส่งฟรีนะคะพี่ๆสะดวกแบบไหนนะคะพี่ๆค่ะสามารถแจ้งน้องเข้ามาได้เลยนะคะ จะแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆขาที่ช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์โทรและไลน์เดิมนะคะ 0644109569 เบอร์โทรนี้นะคะ สามารถแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะพี่ๆนะ สะดวกแบบไหนแจ้งน้องเข้ามาได้เลยค่ะ น้องยินดีให้บริการพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาจัดโปรโมชั่นแบ่งปันให้กันเลยค่ะพี่ๆราคาเปิดอยู่ที่ 200 บาทนะคะพี่ๆค่ะเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มค่าจัดส่ง 50 บาทค่ะ ยอดโอนจัดส่งฟรีนะคะพี่ๆนี่เลยนะคะ รายการที่1นะเรามาเริ่มรายการที่1กันเลยค่ะ รายการที่1นะคะก็จะเป็นพระนาคปกนะคะพี่ๆเป็นพระนาคปกเนื้อผงนะคะพี่ๆค่ะมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะก็จะเป็นของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆเป็นพระนาคปกเนื้อผงนะคะ แล้วก็มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่1ค่ะพี่ๆแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลย กับช่องบารมีพระเครื่องค่ะพี่ๆหรือจะโทรเบอร์เข้ามาแจ้งปิดได้เลยเช่นกันนะคะ โทรเบอร์เข้ามาแจ้งว่า EP นี้เป็น EP ที่173 รายการที่เท่าไหร่นะคะพี่ๆรายการต่อไปค่ะรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่2นะคะพี่ๆค่ะเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะพี่ๆสวยงามเหรียญเก่านิดนึงนะมาพร้อมกรอบเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ แบ่งปันอยู่ที่200 บาทบวกเพิ่มค่าจะส่งปลายทาง 50 บาทยอดโอนจะส่งฟรีนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่3นะคะพี่ๆรายการที่3นะคะก็จะเป็นเหรียญพระพุทธโสธรนะคะเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ๆนะองค์สวยองค์งามแบบนี้เลย เป็นเหรียญเมตตามหานิยมนะคะ ของหลวงพ่อโสธรนะพี่ๆเลขโค้ดนะคะพี่ๆตอง17นะคะ เลขโค้ดนะคะ1117นะพี่ๆสวยงามมากๆนะคะเหรียญเมตตามหานิยมของหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่3นะคะ เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่4นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะก็จะเป็นพระเนื้อดินนะคะพี่ๆพระท่ามะปางเนื้อดินนะคะ เก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ เป็นพระเนื้อดินเผานะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะคะพี่ๆรับชมแล้วสนใจถูกใจ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยก่อนได้นะคะพี่ๆใส่ ID Line นะคะ 410 9569 ค่ะ หรือจะโทรเบอร์เข้ามาได้เลยเช่นกันนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 4 นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 5 นะคะ รายการที่ 5 จะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆสวยเลยสำหรับรายการนี้เป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม สามารถเช่าบูชาเป็นของฝากของขวัญได้เลยค่ะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 5 นะคะ เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบารมีพระเครื่องด้วยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ 6 นะคะ รายการที่ 6 เป็นพระสมเด็จวัดระฆังหลังค้อนนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะ องค์นี้เก่าสวยแล้วก็มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลย แบ่งปันในราคา 200 บาทบวกเพิ่มค่าจัดส่งปลายทาง 50 บาทนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 6 นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 7 นะคะ รายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ๆเนื้อผงนะ องค์นี้เก่าแล้วก็สวยนะคะ อาจจะมีลั่นมีล้าวมีลานบ้างนะคะ ก็เป็นธรรมชาติของพระเนื้อผงนะคะพี่ๆแต่ว่าไม่ได้แตกไม่ได้หักนะคะ สวมใส่ใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 7 นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 7 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 8 นะคะ รายการที่ 8 นะคะ จะเป็นพระสมเด็จเหนือพระพรหมนะคะพี่ๆของหลวงปู่ดูนะคะ เป็นเนื้อผงน้ำมันนะพี่ๆนะเก่าสวยแบบนี้เลย อยู่ในเลี่ยมแบบนี้ค่ะพี่ๆรับชมแล้วชอบรับชมแล้วใช่สนใจถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบารมีพระเครื่องด้วยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 8 ค่ะต่อไปค่ะ รายการที่ 9 นะคะ รายการที่ 9 นะคะ ก็จะเป็นพระผงพายกุมารนะคะพี่ๆพระขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆนะ องค์นี้เก่าแต่สวยนะคะพี่ๆเนื้อผงนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลย หลังยันนะคะ แล้วก็จะมีกรอบมาด้วยนะคะ แต่ว่าไม่มีห่วงนะพี่ๆได้มาแบบนี้น้องก็จัดส่งและแบ่งปันกันไปแบบนี้เลย รายการนี้ EP นี้เป็น EP ที่ 173 นะคะ แบ่งปันอยู่ที่ 200 บาททุกรายการค่ะพี่ๆรายการต่อไปค่ะ รายการที่ 10 นะคะ รายการที่ 10 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อลือสีลิงดำหลังท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 10 นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 11 นะคะ รายการนี้จะเป็นพระแม่กวนอิมนะคะพี่ๆของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะพี่ๆนะ รายการนี้จะเป็นพระแม่กวนอิมนะคะ เก่าสวยนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้ได้มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่ 11 นะคะพี่ๆวันนี้นะคะน้องมีพระเครื่องพระบ้านมาแบ่งปันพี่ๆกันนะคะพี่ๆเปิดราคาอยู่ที่ 200 บาททุกรายการค่ะรับรองเลยว่าสวยตรงปกถูกใจแน่นอน รายการนี้เป็นรายการที่ 12 เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะพี่ๆองค์สวยองค์งามแบบนี้เลยนะคะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัด เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบารมีพระเครื่องด้วยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 12 ต่อไปค่ะ รายการที่ 13 นะคะ รายการที่ 13 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญปราบห่อจุฬาลงกรณ์นะคะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยค่ะเช่าบูชาไปแล้วสามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยค่ะพี่ๆ รายการนี้จะเป็นเหรียญปราบฮ่อจุฬาลงกรณ์นะคะ รายการนี้รายการที่ 13 ต่อไปค่ะรายการที่ 14 นะคะ รายการนี้นะคะก็จะเป็นน่าจะเป็น พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกหรือเปล่าน้องไม่แน่ใจนะพี่ๆก็จะเป็นของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะ เก่าสวยแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะก็จะเป็นพระนะคะพี่ๆนะของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะ น้องก็ไม่แน่ใจนะว่าองค์นี้จะเป็นพระศิวลีหรือว่าเป็นพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วรู้จักสนใจถูกใจนะคะ สามารถแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยแจ้งน้องเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆว่าสนใจรายการไหนปิดรายการไหนค่ะพี่ๆน้องจะส่งให้นะคะ ทุกวันทางไปรษณีย์ไทย รายการนี้เป็นรายการที่ 14 ค่ะของ EP ที่ 173 นะคะ รายการต่อไปรายการที่ 15 นะคะ รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงกรุงเก่านะคะ หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงกรุงเก่านะคะพี่ๆเนื้อนี้สวยเลยนะคะ ก็น่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เหรียญเก่านิดนึงนะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบทองไมคอนแบบนี้เลยค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ 15 นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 16 นะคะ รายการที่ 16 รายการนี้นะคะ ก็จะเป็นเหรียญนะคะพี่ๆ รายการนี้นะคะก็จะเป็นเหรียญสมเด็จโตนะคะพี่ๆค่ะปี 2499 นะคะพี่ๆเป็นเหรียญก้าวหน้าก้าวทวีนะคะ ทรงขนมเปียกปูนนะคะพี่ๆสวยงามเลยสำหรับรายการนี้นะคะพี่ๆสวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเป็นเนื้อทองแดงนะคะ ด้านหลังประมาณนี้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมนะคะ ขอบจับนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะ ก็จะเป็นรายการที่ 16 นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ 200 บาทค่ะพี่ๆบวกเพิ่มค่าจัดส่งปลายทาง 50 บาทนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 17 รายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ของหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆเป็นพระเนื้อผงนะ สมเด็จหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ เป็นพระเนื้อผง แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะมีองค์หลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมขอบจับนะคะ องค์สวยองค์งามแบบนี้เป็นพระเนื้อผงนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ 17 นะคะพี่ๆ EP นี้เป็น EP ที่ 173 ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ 18 นะคะ รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ พิมพ์แตงโมนะพี่ๆสวยเลยสำหรับรายการนี้ เนื้อทองแดงเช่นกันแล้วก็มาพร้อมเลี่ยมขอบจับแบบนี้เลยปี 2517 รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 18 ต่อไปค่ะ รายการที่ 19 รายการนี้จะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนนะคะพี่ๆ เหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นปลดหนี้นะคะ ของหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะพี่ๆแล้วก็มาพร้อมเลี่ยมกรอบสแตนเลสแบบนี้เลย องค์สวยองค์งามแบบนี้นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 19 นะคะพี่ๆคะสามารถแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยค่ะ น้องยินดีให้บริการนะคะพี่ๆจะส่งให้ทุกวันค่ะทางไปรษณีย์ไทยนะคะ รายการต่อไปรายการที่ 20 นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 20 นะคะพี่ๆก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆเก่าสวยเลยนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ หลวงปู่ทวดวัดบางแสะนะคะพี่ๆปี 2505 นะคะ หลังยันนะคะ รายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ 20 ต่อไปค่ะ รายการที่ 21 รายการนี้จะเป็นพระพุทธชินราชนะคะ ของหลวงปู่เผือกนะคะพี่ๆเก่าสวยเลย องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบแบบนี้ จัดโปรโมชั่นแบ่งปันในราคา 200 บาท บวกเพิ่มค่าจัดส่งปลายทาง 50 บาทนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะ จะเป็นรายการที่ 21 นะคะ โทรเบอร์เข้ามาแจ้งเป็น EP แจ้งเป็นรายการได้เลยนะคะพี่ๆน้องจะส่งให้ทุกวันทางไปรษณีย์ไทย รายการต่อไปรายการนี้เป็นรายการที่ 22 นะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆเนื้อผงนะคะคุกลักปิดทองนะ องค์เก่าองค์สวยแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่ 22 ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ 23 รายการนี้จะเป็นเครื่องรางงบน้ำอ้อยเนื้อดินนะคะพี่ๆก็องค์นี้สวยเช่นกันนะ เป็นพระเนื้อดินเผา ก็จะเป็นเหมือนพระพุทธเจ้านะคะพี่ๆ10 พระองค์นะคะ เป็นพระพุทธเจ้า9พระองค์นะสวยเลยค่ะพี่ขออภัยนะคะพี่ๆถ้าหากผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ รายการนี้จะเป็นเครื่องรางงบน้ำอ้อยเนื้อดินนะคะพี่ๆพระพุทธเจ้า9พระองค์นะคะ เป็นพระเนื้อดินเผาค่ะอยู่ในกรอบนะคะพี่ๆมาพร้อมกรอบลงยาแบบนี้เลย รายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ 23 สนใจถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบารมีพระเครื่องด้วยนะคะ รายการนี้ค่ะพี่ๆเป็นรายการที่ 24 รายการนี้จะเป็นภาพถ่ายนะคะพี่ๆของหลวงพ่อกวย ด้านหลังมีผ้ายันนะพี่ๆสวยเลยมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นองค์ที่ 24 ค่ะต่อไปนะคะ รายการที่ 25 รายการนี้จะเป็นพระรอดเนื้อดินนะคะพี่ๆมาพร้อมกรอบแบบนี้เลยกรอบนะคะพี่ๆขาสวยงามมีจิวเวลรี่เพชรเล็กน้อยนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 25 ต่อไปค่ะ รายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 26 จะเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะคะพี่ๆพิมพ์ขี้ไก่หางพวง แล้วก็มาพร้อมเลี่ยมขอบจับนาคแบบนี้เลย องค์นี้สวยงามมากๆนะคะพี่ๆไม่อยากเสียค่าจัดส่งสำหรับปลายทางสามารถแจ้งมาเป็นยอดโอนได้นะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ 26 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ รายการนี้จะเป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ พี่ๆที่ฐานมีโค้ดเลข9ไทยนะคะพี่ๆนะ เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดเหรียญเก่าแบบนี้เลยค่ะพี่ๆเป็นเหรียญที่ระลึกนะคะพี่ๆสร้างศาลาการเปลี่ยนนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยอง รายการนี้เป็นรายการที่ 27 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 28 รายการนี้เป็นภาพถ่ายของคุณแม่ชีบุญเรือนโตบุญเติมนะคะพี่ๆมาพร้อมกรอบแบบนี้เลย องค์นี้สวยนะคะ ด้านหลังมีจานอักขระนะคะพี่ๆนะพระเป็นภาพถ่ายนะคะคุณแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่ๆ รายการนี้เป็นรายการที่ 28 นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 29 นะคะพี่ๆนะ องค์นี้เก่าสวยแบบนี้เลยค่ะพี่ๆช่องบารมีพระเครื่องนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ พี่ๆ FC ทุกๆท่านค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ สนใจพระเครื่องพระบ้านสามารถแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยที่ช่องทางการติดต่อให้ไว้ที่ต้นคลิปนะคะพี่ๆทั้งโทรและไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ เบอร์โทรและไลน์นะคะ 0644109569 นะคะพี่ๆค่ะ สำหรับรายการที่ 29 นะคะพี่ๆก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆพระหูยานนะคะ น้องไม่ทราบที่นะพี่ๆขออภัยด้วยนะคะ เหมือนเป็นพระหูยานนะคะ เนื้อตะกั่วเนื้อชินนะพี่ๆก็จะอยู่ในเลี่ยมในกรอบแบบนี้เลยเป็นพระกุเก่าๆนะคะพี่ๆค่ะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วรู้จักแล้วก็สนใจถูกใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยก่อนได้นะคะสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ 29 นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 30 รายการนี้นะคะ ก็จะเป็นเหรียญสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะพรหมรังสีนะคะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมขอบเงินแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้สวยงามมากๆค่ะ ปี 2517 นะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 30 ต่อไปค่ะ รายการที่ 31 รายการนี้จะเป็นพระขุนแผนผงพายกุมารนะคะ ของพระอาจารย์เป่งนะคะพี่ๆเป็นพระเนื้อผงนะเนื้อผงองค์สวยองค์งามแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 31 นะคะพี่ๆ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 173 วันนี้น้องมีพระเครื่องพระบ้านมาแบ่งปันพี่ๆกันนะคะ เปิดราคาแบ่งปันอยู่ที่ 200 บาททุกรายการนะคะพี่ๆนะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 31 ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ 32 รายการนี้จะเป็นพระหางหมากนะคะ พระหางหมากวัดท่าซุงนะคะ พี่ๆของหลวงพ่อลือศรีลิงดำนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 32 มาพร้อมกรอบแบบนี้เลย ต่อไปค่ะรายการที่ 33 รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะคะพี่ๆหลวงปู่ดูวัดสแกหลังยันดวงนะคะพี่ๆเนื้อทองแดงนะ มาพร้อมเลี่ยมขอบแบบนี้เลยค่ะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัด รับรองเลยว่าสวยตรงปกถูกใจแน่นอนค่ะพี่ๆอาจจะดูเก่านิดนึงนะคะ ขอคนที่รับได้ขอคนที่รับจริงนะพี่ๆพระเครื่องพระบ้าน ราคาวัดใจทุกองค์ทุกรายการเปิดอยู่ที่ 200 บาท ราคาแบ่งปันอยู่ที่ 200 บาท บวกเพิ่มค่าจัดส่งปลายทาง 50 บาท ยอดโอนจัดส่งฟรีสะดวกแบบไหนแจ้งกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 33 ต่อไปค่ะ รายการที่ 34 นะคะ รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทวัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ รุ่นพระพุทธเจ้า10 ชาติค่ะ ด้านหลังมีเลขโค้ดนะคะพี่ๆเนื้อทองแดงนะคะองค์สวยองค์งามแบบนี้เลยค่ะรายการนี้เป็นรายการที่34ต่อไปค่ะรายการที่35รายการนี้เป็นเหรียญเท้ามหาพรหมนะคะหลังจักรเพชรนะคะพี่ๆเนื้อทองแดงนะคะสำหรับรายการนี้เป็นเหรียญเท้ามหาพรหมหลังจักรเพชรนะคะเนื้อทองแดงมาพร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำแบบนี้เลยค่ะพี่ๆเช่าบูชาไปแล้วนะคะสามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยค่ะรายการนี้เป็นรายการที่35นะคะช่องบารมีพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะเรามาต่อกันที่รายการต่อไปค่ะรายการที่36นะคะรายการนี้จะเป็นพระเนื้อชินนะคะพระกุเนื้อชินนะคะสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะพี่ๆนี่เลยค่ะทรงช้างขี่ช้างแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เก่าสวยนะเป็นพระกุเนื้อชินนะคะพี่ๆสนใจถูกใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบารมีพระเครื่องด้วยนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่36นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่36ต่อไปค่ะรายการที่37รายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆสมเด็จจปรสมเด็จวังหน้านะคะของรัชกาลสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆสวยงามเป็นพระเนื้อผงนะคะพี่ๆตกแต่งมาแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่37นะคะรายการที่37โทรเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆที่เบอร์โทรช่องทางการติดต่อ 0644109569 ID Line กับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะคะพี่ๆแบ่งปันในราคา200บาททุกรายการค่ะบวกเพิ่มค่าจัดส่งปลายทาง50บาทพื้นที่ห่างไกลภาคใต้บนเขาบนเกาะ50บาทตลอดสายเลยค่ะปิดกี่รายการชอบกี่รายการแจ้งน้องเข้ามาได้เลยรายการนี้นะคะเป็นรายการที่37ค่ะต่อไปรายการที่38รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ๆเนื้อทองแดงนะเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่ๆอายุ59พรรษาครั้งที่1นะคะจังหวัดนครสวรรค์นะคะอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์นะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะเป็นรายการที่38นะคะรายการนี้เป็นรายการที่38นะคะโทรเบอร์เข้ามาแจ้งน้องด้วยนะว่าเป็น EP ที่เท่าไหร่แล้วก็รายการที่เท่าไหร่ค่ะต่อไปค่ะรายการที่39ค่ะ รายการที่39เป็นพระพุทธหินแกะนะคะเนื้อหินองค์ลายๆสวยๆแบบนี้เลยเก่าสวยแบบนี้นะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่39แบ่งปันในราคา200บาทเท่านั้นบวกเพิ่มค่าจัดส่งปลายทาง50บาทไม่อยากเสียค่าจัดส่งแจ้งเป็นยอดโอนได้นะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่39นะคะต่อไปค่ะรายการที่40นะคะรายการที่40เป็นแหวนนะคะพี่ๆแหวน 18K นะคะพี่ๆนะสวยเลยนะคะเก่าสวยแบบนี้นะคะแหวนทอง 18K นะคะพี่ๆสนใจถูกใจนะคะแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้แจ้งยอดโอนนะคะพี่ๆยอดโอน200บาทค่ะยอดปลายทาง 250นะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 40 วันนี้มีมาฝากพี่ๆกันนะคะ ประมาณ 50 รายการนะคะ สนใจถูกใจสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้แอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลย เรามาต่อกันที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 41 นะคะ รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆเนื้อทองแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะพี่ๆนะสวยงามเหรียญเก่าเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมเลี่ยม3ห่วงแบบนี้เลยค่ะพี่ๆน้องขออนุญาตซูมนิดนึงนะคะ ถ้าหากให้รับชมภาพไม่ชัดหรือฟังไม่ทันนะคะ ขออภัยด้วยนะคะพี่ๆเหรียญเก่านิดนึงนะ ก็จะมาพร้อมกรอบแบบนี้เลยค่ะเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพปี 2482 นะคะพี่ๆสวยงามแบบนี้เลยเหรียญเก่าเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดมาพร้อมกรอบ3ห่วงค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 41 ต่อไปค่ะ รายการที่ 42 รายการนี้นะคะก็จะเป็นลูกอมนะคะของหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะคะพี่ๆนี่เลยนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 42 ค่ะ ช่องบารมีพระเครื่องขอขอบพระคุณนะคะพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะพี่ๆเข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ สนใจพระเครื่องพระบ้านสามารถแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยที่ช่องทางการติดต่อให้ไว้ที่ต้นคลิปนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 43 ก็จะเป็นเหรียญหล่อนะคะพี่ๆหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมด้านในเป็นเลี่ยมขอบเงินนะคะด้านนอกเป็นเลี่ยมพลาสติกขอบเปิดแบบนี้เลยองค์เก่านะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้ราคาเปิดอยู่ที่200 บาททุกรายการนะคะพี่ๆนะรายการต่อไปค่ะรายการที่ 44 นะคะ รายการต่อไปรายการที่ 44 รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมเหรียญลาภผลพูนทวีนะคะ พิมพ์ฉลุนะคะพี่ๆนะสวยงามมากๆค่ะ ก็จะมาพร้อมเลี่ยมนะคะพี่ๆเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลย ตัดขอบสีน้ำเงินนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 44 นะคะพี่ๆเรามาต่อกันที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 45 นะคะ ก็จะเป็นพระเนื้อผงนะคะพี่ๆนะ องค์นี้จะเป็นเหมือนพระเนื้อผงจะลอยนะคะพี่ๆน้องไม่ทราบที่นะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ด้านหลังก็จะมีเหมือนปั๊มประทับตานะคะพี่ๆแบบนี้เลย องค์เก่าองค์สวยองค์งามแบบนี้มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 45 นะคะ เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ 46 นะคะ รายการที่ 46 เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อท่านเขียววัดหลงมนนะคะ ปี 2513 องค์สวยองค์งามนะคะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดแบบนี้เลย รายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ 46 นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 47 นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ มาแบ่งปันจริงๆนะพี่ๆต้นทุนไม่ได้กันเลยทีเดียวนะคะ ก็แบ่งปันอยู่ที่ 200 บาทนะคะ รายการนี้จะเป็นเหมือนมือพระพุทธเจ้านะคะพี่ๆถ้าหากเรียกไม่ถูกพูดไม่ชัดนะคะพี่ๆขออภัยด้วยนะ รายการนี้เป็นเนื้อหินหยกน้ำผึ้งนะคะพี่ๆบอกเลยว่าต้นทุนนี้มาสูงมากๆสำหรับรายการนี้ก็แบ่งปันให้ในราคา 200 บาทเช่นกันค่ะพี่ๆจัดโปรโมชั่นให้เลยนะคะสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ 47 นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 47 นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 48 นะคะพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระแม่กวนอิมนะคะพี่ๆพระแม่กวนอิมเนื้อหินนะคะพี่ๆนะมาพร้อมสร้อยแบบนี้เลยสวยงามมากๆนะคะ แบ่งปันในราคา 200 บาทค่ะพี่ๆบวกเพิ่มค่าจัดส่งปลายทาง 50 บาทนะคะ พระเครื่องพระบ้านแบ่งปันทุกองค์ทุกรายการ กับช่องบารมีพระเครื่องนะคะพี่ๆจัดโปรโมชั่นให้เลย 200 บาทค่ะบวกเพิ่มค่าจัดส่งปลายทาง 50 บาท รายการนี้ไม่กะมากนะคะ ขอคนรับได้ขอคนรับจริงนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 48 ต่อไปค่ะ รายการที่ 49 รายการนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ เหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลย อาจจะดูเก่านิดนึงนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ มีขวัญถุงนะคะพี่ๆหลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน จังหวัดศรีสะเกษนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 49 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 50 รายการนี้จะเป็นแหวนนะคะพี่ๆของหลวงพ่อโตนะคะ แหวนสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีปลุกเสกนะคะพี่ๆสวยงามมากๆนะคะ สามารถเช่าบูชาเป็นของฝากของขวัญได้เลยวงเล็กนิดนึงนะ ขอคนนิ้วเล็กนิดนึงค่ะพี่ๆเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะพี่ๆของหลวงพ่อโตนะคะ มาจากโปรโมชั่นแบ่งปัน 200 บาทบวกเพิ่มค่าจัดส่งปลายทาง 50 บาท พี่ๆท่านใดที่เป็นลูกศิษย์สายหลวงพ่อโตนะคะ สามารถโทรเบอร์เข้ามาแจ้งปิดได้เลยนะ รายการนี้เป็นรายการที่ 50 EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 173 ค่ะพี่ๆน้องขอฝากรายการนี้เป็นรายการสุดท้ายของ EP ที่ 173 ค่ะพี่ๆช่องบารมีพระเครื่องนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะพี่ๆ FC ทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมค่ะน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ สนใจพระเครื่องพระบ้านสามารถ add ไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยที่ช่องทางการติดต่อนะคะพี่ๆยังคงเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะคะ 0644109569 เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะ ID Line ก็เบอร์เดียวกันนะคะ สำหรับวันนี้สำหรับ EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะพี่ๆสวัสดีค่ะ